มาแล้วนี่ไง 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 ว้าว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGฮะนี่คือการ test clan ดมโมะคนสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม ตอนแรกเนี่ยนะครับผมผมคิดกติกาไว้นะครับว่าเราจะเล่นซ่อนแอบกันผมได้มีโอกาสนะครับผมพูดคุยและปรึกษากับคนในแคนพี่ปิมมันจะมีปัญหานะพี่ถ้าคนเกรียนอย่างนั้นเกรียนอย่างนี้ผมก็เลยมานั่งคิดว่า ถ้าคนมันเกรียนเนี่ยแล้วมันถือปืนขึ้นมาสู้ผมเนี่ยแน่นอนผมสู้ไม่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเลยปรับเปลี่ยนมาเป็นการ test นะครับผมแบบใช้ sniper แต่รอบนี้เนี่ยนะครับเราจะปรับให้โดดสูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และเลือด ห้าร้อย โอ้โหยิงกันหูตาแตกกันนะคุณผู้ชมเลือดห้าร้อยคิดดูดิ และที่สำคัญนะครับเราปรับให้ใช้ skill ไม่ได้ไม่ให้ใช้พาหนะนี่เราแก้เลยเราแก้จุดจุดบอดนะครับวันนี้ดวลกันด้วย snipe pure ๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะผู้ชนะมีสองท่านท่านแรกเนี่ยนะครับผมคือคนที่ kill เยอะที่สุดและอีกท่านหนึ่งคือคนที่ได้ที่หนึ่งไปดิครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมอยากจะเข้าจังไงแคนดมโมเนี่ย แต่ก็ยินดีแล้ว welcome นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าโหมดของการเล่นซ่อนแอบเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันตอนแจกของรางวัลให้คนใน clan ละกันนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีครับจะรวบรวมคนใน clan แล้วก็จะมาเล่นซ่อนแอบกันอะไรแบบนี้ฝากท่านผู้ชมติดตามด้วยละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตาผู้เข้าแข่งขันหน่อยนะครับผมมิกกี้หิวนมนะครับคุณคิวเลอร์นะครับผมการ์ตูนบ็อกนะครับโอ้โหคนนี้แต่งตัวอย่างเฟี้ยวเลยว่ะนภัส เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด คือไงเจมส์บอนด์นะครับผมเยอะแยะมากมายนะฮะขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันพัมบาระดัมพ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 ัม ตอนนี้นะครับผมหลายๆคนทยอยโดดลงไปแล้วนะครับแหมชูก้าชอบแมวฮะชื่อโอ้มันมีกางเกงปีกนกด้วยนะผมยังไม่มีนะเหลือเชื่อจริง ฝากกันไปก่อนนะช่วงต้นนะครับผมมีแต่ snipe นะคุณผู้ชมโหมด snipe ล้วนนะครับผมได้ข่าวมาว่าเขาปรับนะ snipe เนี่ยแต่ผมก็ไม่รู้เรื่องนะเพราะว่าปรับมาให้แบบคือมันไม่สามารถสับได้รัวๆเหมือนเดิมแล้วอะไรแบบนี้นะครับตอนนี้อยู่ครบครับสี่สิบแปดท่านนะครับผมนานๆทีมา test มึงเล่นกันให้คุ้มหน่อยนะไม่ใช่โดดถึงพื้นแล้วตายเลยนะโอ้คนนี้ชุดมันเท่จริงเว้ยคุณผู้ชมเอาไปแล้วครับผมแฟนเฟิร์สครับตอนนี้หายไปแล้วสองคนนะครับผมแล้วไม่ได้ ไม่ได้ ไปดูตอนที่เขาคิวกันนะดิ อืม มาดิ อุ้ยมีมีข้างนอกนะมีข้างนอกอีกนะอู้อู้อู้ข้างนอกก็มีข้างในก็มาโดดไปก่อนไว้ยังไง ตรงนี้ครับผม รีเพย์แบล็กฮะว่ายังไงจะออกไปซัดไหมออกไปสู้หรือเปล่าใจเองมันได้หรือเปล่าไอ้หนุ่มรีเพย์แบล็กบอกก็อุ้ยอุ้ยนั่นนั่นไม่เอาเหรอรีเพย์แบล็กไม่เอาเหรอ อยู่หลัง เอ็งออกไปยิงได้ฟรีๆเลยนะไอ้หนุ่มแต่เด็กมันไม่เอาฮะน่า อยู่อยู่ซ้าย เออ ตัวตึงตรงนี้สังหาร เอฟ เอ็ม ไปแล้วนะครับ โอ้โหไม่เอาเลย replay back เหลือเชื่อ กูจับกล้องไม่เคยทันเลยเหลือเชื่อไหมล่ะไปซัดกันตรงไหนวะเนี่ยผมพยายามดูให้ทั่วถึงนะคุณผู้ชมโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมไม่กี้เหมือนได้ใส่ครับเหมือนได้ใส่ฮะเอาแล้วตรงนี้ตัวตึงว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงตัวตึงว่ายังไงตัวตึงแอบต้องพันยักเรียบร้อยครับ ตึงนักเหรอ <laughs> ตาบอลขี้บ่นนะเอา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 หลัง ยังไงตาบอลเอาเลือดห้าร้อยเลือดห้าร้อยก็ได้ใส่กันอยู่หนีแล้วฮะตาบอลของกูไม่อยู่แล้วครับผมนี่ปั๊มเลือดไปก่อนแล้วตอนนี้กระโดดข้ามกันมาสนุกไปเลยฮะตอนนี้ยังไงดีวิ่งหนีแบบนี้ปั๊มก่อนครับผมมาปั๊มก่อนนะครับ แล้วได้ใส่ไหมโอ้ยัง เอาดิเอาดิ ตาบอลต้องหันไปสู้แล้วพี่เป็นพี่พี่หันไปสวนแล้วตาบอลโอ้ยใจเองมันไม่ได้ เองจะอยู่ดีเอ็มมาใจเองต้องดีได้เออนี่ไงจากเชียวกันเออเออ เออนี่ไง ไม่น่าเลยฮะ ไม่น่าอยู่เลยฮะ ไอ พี แฟนใหม่ครับผมคิวไปหนึ่งตัวพร้อมกับชุดก๊อตจิครับผมคนขี้แพ้ได้ไปหนึ่งคิวคุณผู้ชมแฟนเฟิร์นครับหนึ่งคิวครับตอนนี้ตอนนี้น่าจะหนึ่งคิวกันนะส่วนใหญ่นะครับผมการ์ตูนบล็อกฮะคุณวินนี่นะครับได้บวกไหมวินนี่น่าจะไม่ได้บวกนะครับฉันจะฆ่าแจ็คได้ไปหนึ่งคิวนะครับผมเอนี่นี่ไงตกปลา มีคนตกปลาครับเอ้าไหนบอกสไนสับไม่ได้แล้วไงเมื่อกี้ยังเรียกว่าสับไหมเมื่อกี้แต่แองเกิลเล่นดีนะครับไม่ควรอยู่ตรงนี้นานนะครับเพราะว่าตัวเองก็โล่งเหมือนกันนี่นี่โดนนะ ตัวเองโล่งนะ ถึงจะดูเหมือนได้เปรียบนะครับผมแต่ตัวเองโล่งมากตอนนี้นะครับไปดูท่านอื่นกันบ้างฮะซีมาโลชั่นครับผมชื่ออย่างเท่โอ้โห มันต้องยังงี้ อุ้ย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 มาแล้วครับผมยังไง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  ยังไง ใจเย็นใจเย็นหนึ่งหกแปด เออเออ เออ เออมาดิแรกมาดิมาดิ มาดิอ้าวว้าวว้าว ได้ใจไม่หนีแต่หันใส่เลยเล่นเก่งกว่ากูเยอะ ตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับผมคนละสองคิวนะครับสำหรับจำนวนคิวที่มากนะตอนนี้นะคือสองคิวนะครับโอ้โห โอ้โห ทหารราบมาคุณผู้ชมฮะอุ๊ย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  เอ้ย เอ้ย เอาดี ไม่ขาดเม็ดเดียวเม็ดเดียวนะท่านผู้ชมไม่กี่เม็ดเดียวเท่านั้นนะ แล้วตามเลยครับผมคนขี้แพ้ฮะแต่ใจเองมันได้เจ็บแต่ใจเองมันได้ เองตามเหยื่อ พี่ชอบ มาแล้วนี่ไง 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 ว้าว ใจมันได้แต่ละคนน่ะเหลือเชื่อไหมล่ะดูไปเรื่อยนะคุณผู้ชมนะแล้วเหมือนเจอครับโอ้โหเอาไปก่อนเม็ดหนึ่ง เอาไปก่อนอีกสองเม็ด ดักกี้ฮะไอ้คนนี้ชื่อคุ้นจังเลยอุ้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 ยดักกี้ลูก ดักกี้ลูกไอ้วอลูกต้องไอ้วอแล้วลูก มาดิ ยังนะยังนะ หัวใจมันสู้ฮะ นี่โดนลุมหลายทางนะคุณผู้ชมนะ เลือดห้าร้อยนะเอาเธออยู่ไหม เอส เค วี ดักกี้ ยึกยักอยู่ฮะตรงนี้ต้องเล่น step ครับเพราะว่าเธอเนี่ยโดนสองทางฮะ โอ้โห ยิงเข้าตูดไหมเลือดซิปเลยไม่ใช่ฮะนั่นลายฮะ ต้องปั๊มเลือดนะหายไปสองร้อยเลยฮะผมมาตื่นเต้นแทนนะเดี๋ยวไปดูคนอื่นกันบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยคนที่ kill เยอะที่สุดก็คือคุณบาสครับคุณบาสได้ไปสาม kill แต่ว่าตายไปแล้วนะครับคนอื่นยังไม่ค่อยมี kill ให้เห็นนะสอง kill หนึ่ง kill อะไรอย่างเงี้ยนะครับซิมแพ็คเนี่ยได้ไปสอง kill นะครับที่เหลือส่วนใหญ่น่าจะหนึ่ง kill นะครับคุณบาสตอนนี้น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งอยู่สาม kill ในคนที่สอง kill ครับผมคนขี้แพ้ แล้วเจอ และเจอ และเจอและเจอ เอาดิจะเป็นสาม kill ได้หรือเปล่าครับผมคนขี้แพ้ฮะ โอ้โหข้างหน้าก็มีฮะเมื่อกี้มึงเห็นไหมนะข้างหน้ามึงอะน้องมันน่าจะไม่เห็นนะ ไม่เห็นครับอย่างนี้มึงโดน เออ โดนครับโดนโดนสองทิศนะผมคนขี้แพ้ รอดยากครับอย่างนี้ เรียบร้อยไปเลยครับพวกสวนหัวหายเลยครับผมวอวอโซนนะครับสวนหายเลยตามดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับใครเป็นผู้ชนะนะครับเหลือแค่ยี่สิบคนครับตอนนี้แล้วเจอฮะ แล้วเจอครับเจอเหมือนกันครับฝั่งนู้นก็รู้ตัวฮะ ฝั่งนี้ตั้ง ice wall มากระโดดเหยงๆตั้งใจจะวัดเลยครับฝั่งนี้ยึกยักยึกยัก ยึกยักกับปากกิ่งเจอแล้วครับโอ้โห ice wall เร็วมากมาดิ มาดิอุ้ยมีแจมฮะมีแจมด้วยโอ้โห สวยจริงๆตรงนี้ฮะตรงนี้ก่อนครับโดนแจม มาบคอให้เฮ้ย เฮ้ยเอาดิ เฮ้ยเอาดิ เฮ้ยเอาดิเฮ้ยโดนลมเฮ้ยเกินไปอย่าลุมน้องโอ้โหไอ้วอครับ ไหวไหมไหวไหมต้องปั๊มเลือดครับ นู่นนู่นขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วไม่เห็นไหมขึ้นไปแล้วครับนี่นอนเลยครับไม่รู้ว่าตั้งใจนอนหรือกดผิดครับ เวแล้วครับ โอ้โห ผมว่าไม่น่ารอดแล้ว เพราะว่ามันโดนวงบีบด้วยบวกกับโดนลุมด้วย โอ้โหเนี่ยเดินเรียบร้อยครับผมโอ้โห คือ คือมันยากมากครับช็อตเมื่อกี้นะฮะโดนยิงมาหลายกระบอกเกินโอ้โห ยังหลบได้พูดถึงช็อตเมื่อกี้ก่อนนะครับน่าเสียดายครับผมว่าเขาพยายามแบบเต็มที่แล้วว่าเป็นกำลังใจให้จริงโอ้โหมันมันนิดเดียวนะผมเสียดายแทนนะเมื่อกี้จังหวะมันไม่ดีด้วยวงก็บีบไอตัวนี้ก็ยังไม่จบเรื่องไอตัวใหม่เข้ามาโอ้โหมันเยอะแยะไปหมดเลยคุณผู้ชม และตรงนี้มีบวกเหมือนกันครับปั๊มเลือดกันไปก่อนครับและเลือดเยอะด้วยปั๊มกันนานหน่อยนะด้านนอกเหมือนมีเหมือนเห็นนะไหวไหมมาแล้วครับ มาแล้วฮะเคาะประตูมาแล้วฮะ <laughs> ยมทูตเคาะประตูมาแล้วฮะ อยู่ด้านนอกครับอยู่ด้านนอกเลยฮะกำลังหากันอยู่เดี๋ยวดูคนอื่นบ้างนะครับโอ้โหนี่เลยมาแนวคนป่าเลย <laughs> สิงต้นไม้ไปเลยนะฮะคนป่านี่ดูมันใส่แว่นแอคด้วยนี่มันใส่โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆนี่ไง ไหวไหมเข้าวงก่อนแล้วครับผมใครจะอยู่จมวงนะฮะมาแล้วครับได้ไหม ได้เห็น damage หรือเปล่า ต้องไปต้องไปอย่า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 เสียเวลาอย่างนี้ครับวงบีบนะครับ และตรงนี้ได้หลอยตรงนี้ได้ เตะ เอาไปก่อน เออตรงต้นไม้ตรงต้นไม้ เออ มันจริงตอนนี้เหลือสิบคนครับวงเล็กลงเรื่อยๆคุณผู้ชมมีวิชเลิฟนะครับโอ้โหนี่ทาซานกูเรียบร้อยกูโดนวงแดกฮะทาซาน นี่กระดานอะไรอยู่ในป่าครับผมกระดานทอซอฮะ โอ้โหมันรอดมาได้ กระดานเออมันรอดมาได้ยังไงวะเนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เอ้ยไปแล้วครับวิ่งแล้วครับวงครับวงอะไรจะบีบแล้วนะฮะ โอ้โห ตาโคตรดีตาดีมาก ผมไม่แรงใจให้เขาแล้วโอ้โห ยากว่ะ ยากว่ะอ๋อตัวเองต้องเข้าวงด้วยตัวเองเสียงเสียงหลงตัวเองต้องเข้าวงด้วยนะครับผมข้างในมีคนดักอยู่สองคนที่เห็นตำแหน่งเขาชัดๆอ่ะนะฮะมาแล้วครับตรงนี้มีประเด็นอีกหนึ่งคู่ครับวินนี่วินนี่บอกกูมีประเด็นแล้วล่ะตอนนี้เหลือเก้าคนแล้วครับคุณผู้ชมนั่นไงครับมาแล้วครับตัวหนึ่ง นี่ โอ้ยหลังมาโอ้ยโอ้ยเดินมาต่อยเฮ้ยเดินมาต่อยเฮ้ยเฮ้ยสมรักคำสิง โคกจะมาต่อยเหรอกระสุนไม่ครับผม วินนี่ วินนี่ไม่อย่างเอา แต่ตอนนี้เหลือแค่เจ็ดคนครับเอาละครับวิชเลิฟเห็นนะฮะแต่อีกฝั่งเหมือนจะไม่รู้ตัวว่ามีวิชเลิฟอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูคนอื่นก่อนนะฮะ อืม ตรงนี้ได้ใส่กันครับผม วินนี่เข้ายังไงอะลูกเรียบร้อยไม่รอดครับ รอดคือโอ้โหแม่งเพียบเลยขวา ขวามีอีกตีหนึ่งอะคุณผู้ชมรอดไงอะ วินนี่ วินนี่ โอ้โหวินนี่ โอ้โห โอ้โหดูดิ คือ คนหนีตายเข้าวงกันเยอะมากครับแล้วตอนนี้ เหลือห้าคนแล้วครับ เอาละครับโอ้โหวินนี่ เสียดายครับเสียดายวินนี่วินนี่เล่นดี โอ้โหแล้วได้ซัดครับได้ซัดครับตอนนี้เหลือแค่สี่คนนะคุณผู้ชมนะ ใส่กันยับยับเลยครับเพราะมันเป็นทุ่งโล่งๆเลยครับ ตอนนี้ใส่กันยับชูก้าชอบแมวนะครับผมโคล่าซาซ่าครับและวิชเลิฟตอนนี้เหลือแค่สามคนคุณผู้ชม และได้และได้ใส่ โอ้โหและได้ใส่ครับแล้ววงบีบครับ ยังไงโอ้โหชูก้าชอบแมวเรียบร้อยโคล่าซาซ่าครับว่าไงฮะ ชูก้าชอบแมวตายไปแล้วนะครับโดนวงบีบครับแต่ตอนนี้แค่หนึ่งหนึ่งครับโคล่าซาซ่า และวิชเลิฟครับใครจะเป็นผู้ชนะ ไป ไป เรียบร้อยครับผมโคล่าซาซ่าครับ ไม่ได้ยิงโดนนะไอหานั้นโดนวงบีบตาย เก่งครับ ยังย้ำคำเดิมนะมึงเล่นกันเก่งขนาดนี้ไปหาแคนเก่งๆอยู่ไป เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะโคล่าซาซ่า kill ไปห้าตัวเป็นคนที่ kill เยอะที่สุดครับรองลงมาคือซิมแพ็คครับซิมแพ็คเนี่ย kill ไปสี่ครับนะฮะอ๋อนี่นี่มีวินเนอร์ด้วย เจ ที ทู Winner นะครับผม kill ไปสี่เหมือนกันและที่หนึ่งของเราคือโคล่าซาซ่าครับได้ทั้งที่หนึ่งได้ทั้ง kill ไปห้าตัวครับผมโอ้โห ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมมากๆครับขอแสดงความยินดีกับโคล่าซาซ่าด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็จะเชิญเข้า clan โอ้โห test clan วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโหมด snipe เลือดห้าร้อยกระโดดสูงด้วยนะกระโดดอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่มาเข้าร่วมในการ test clan ครั้งนี้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากท่านผู้ชมนะครับนี่ก็เป็นคนสุดท้ายนะครับผมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วปีหน้าว่ากันนะครับเรื่องการ test clan เรื่องกิจกรรมต่างๆนะครับผมในเกม Free Fire ขอบคุณมากครับผมยังไงฝากด้วยกับ The Hunt Shop ใครที่สนใจเติมเกม Free Fire หรือว่าเกมอื่นๆนะครับผมลองติดต่อ add ไลน์ไปวันนี้ขอบคุณมากครับผมเจอกัน part ต่อไปครับ